ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่น้องสุขสุขคนนะคะ มาจากพันละนาห่วงสาวงามลูกของพ่อ เมตตาตากำก่อนตอนนี้ยังสูง ในหัวใจมาดมุ่งอยากแทนพ่อผู้มีคุณ จักสิหาแนวได้ให้ตอบแทนตนเจ้า บิดาคอยเจ้าว่าเอาคอยเลี้ยงดูจนว่าใหญ่ พอคอยเอาใจใส่ เล่าถนอมก้อมเกียงเพียงเลี้ยงจนใหญ่มา มันอานางนี้ละนาดาบจากสุนหาย จีบมาลายกายนี้แต่ตอนยัง น้อย ตอนนี้เป็นสาวแล้วดูดีสวยสง่า พร้อมวลาธิดา มาลิสาผู้น้องพร้อมได้ดอกไงตาม
ในหัวใจเปรียบดังน้ำเย็นทั่วมหาศาล หาใจพันมาพบหากบ่มีพ่อน้อย พนังคอยผู้เป็นสู่สิมาดูแล้วลิงลาม ควงว่าโตต่อยต่ำเกิดมาในหมู่บ้านบิดาท่านทุกจน วาสนาคงบ่พ้นนอนเปียวเอกา ไผสิมายอมหักหากบ่เป็นจริงแท้ ตั้งตาแลทางพุ่นก็บ่เห็นผู้ใด บัง บุญบ่มีพอเคือง ขาดผู้มาอยู่สอนบ่มี จอยได้แต่มอง
หันมาทางไฟน้องผู้ลาโมกำลังสวย บิดาเป็นคนเพียนบังแยงนางนอง กับซุ้มเอื่อยเป็นสาวมาบ่มีคู่ หลายปีมาต้องทนอยู่หรือว่านางตำต่อยบ่มีจอยแม่นคู่เคียง ขอแต่ทางไฟเบื้องสวรรค์ส่งมาหา มาลิสานังขอ บอยู่น้ำอ้วนเอ่ย คงจนหลายบ่มีสู่นั่งมองดูแต่ของเพิ่น ขาดคนมากล่าวเอออีนางน้องได้แต่ร้องเอยพี่น้องเอ
อมิตตานางลาลูกสาวพอคนสวย แต่หากเป็นคนจนและขาดแฟนมาสอน หากคุณนอนเคียงข้างบ่มีเลยได้แปนปัง บ่มีไผกาวเว้าต้องทนเศร้าอยู่ผู้เดียว พ่อจ๋า ลูกทั้งสามสงสัยเหลือเกินว่าเป็นหยังคือนั่นมีสู่มีแฟนคือบ้านคือเมืองบัดเดพอ
ว่าจัง ว่า ไผว่าว่ะโอ
อ้มิตตาจะพอ
ย อามิตาตาโอ้ยลูกของพ่อทั้งสามมิตรปูสวยๆงามๆอยากมีสู้มีแฟนบ่ลูกหนาวมา
ก็อยากมีแล้วเนาะพอหนาหนาวแล้วได้นี่
โอ้ยหน้าหนาวกอดใคร อุ่นไหมกอดกันคือคนว่านั่นทีลูก
อีหลีบ่พอ
หาคนถือใจบ่ฮันมีนี่ลูกอยากถูกใจอยากถูกเงินมาที่นี่ถูกทุกวันห้างวิทโก้ลูกห้างวิทโก้
อีหลีบ่พอ
ผู้ชายหลายหลาย แนวกินก็หลายหลายลูก เมืองเว้นเนี่ยพอไปโว้ยจักจะกินหยังต่อกินหยังแน่พอบ่กินจักอย่างเลย
เอา
ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ามาอันหนึ่งลูกโอ้พัดลม
ได้อหย่างละพอ
อากาศมันร้อนเพราะเลยซื้อพัดลมกับแอร์มาเครื่องหนึ่งมาสินอนตากแอร์สนอก อีหลาพักกันอาบน้ำบ่ละลูกเมื่อนี่
อาบแล้วเนาะพอ
ว่าอยู่คือเป็นทีหอมหอมบ้าบ่ได้แท้มันอาบน้ำมันบ่อาบมา3 มื้อ <laughs> โอ้ยพ่อหิวข้าวละอมิตตาวลาธิดามาริชา
พ่อหิวข้าว เดี๋ยวมีตาตาคำหน่องสิไปหาข้าวมาให้พอกินนะพอ
ปนกบลูกปนกบกับน้ำพริกนะลูกโอ้อยากหลายอยากหลาย
เฮ้เพื่อน นี่เราก็เดินทางมาถึงบ้านบักโสรตะเพื่อนรักของข้านี่ว่าเพื่อนนะ
ฮอดแล้วบ่หมอ
ฮอดแล้วเพื่อนเลย
เอ๊เสียงผู้ใดมาเห่าหมากูบ้าน
เอ้ ยอยู่บ้านบนอโสรตะเพื่อนยาก
เอ๊ไผหูจักชื่อแท้ว่า
เอ้ยมาดูสิใครมาเนี่ยเพื่อนนะ
ว้าย มึงเป็นไผวะ
เอ้ย จำเราบ่ได้บ่เพื่อนนะ
โอ้ยกูจำได้แล้ว นั่นแหละมึงชื่อหยังเหรอ
ว้าย ชูชกชูชกหมอ
บักสู้ซก
เออ
สู้ซัน สู้โกโด โอ้เพื่อนเอ๋ยโดนหลายปีบ่เห็นหน้าว่ามันตายแล้วแม่เสี่ยว มึงมาหยังบักหำเหี่ยว ให้ลองไขปากตานจาเว้าสู่เสี่ยวฟังมึงดู
เพื่อนเอ๋ย
เฮ้อ
กูมาหามึงเมื่อนี้กูอาสิมาเอาเงินนำมึงที่กูฝากมึงไว้เมื่อหลายปีก่อนนั่นล่ะหมอ เอาเงินมาคืนกูแน่เพื่อนนะเอาเงินมาคืนกูแน่
เงิน
แม่แล้ว
มึงฝากกูไว้ ว้ายโอ้กูจำได้แล้ว
เอามาเชิญเพื่อนยาว่า
โอ้ยเอามาจากไหนกูใส่เบิดแล้ว
อ๋อ มึงว่าจะได้ขอโสรตา
กูใส่เบิดแล้ว
โอ้โถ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  อุตส่าห์กูนี่ไว้เนื้อเชื่อใจมึงเอาเงินมาฝากมึงมาเป็นหน่อยๆบาท มึงว่ามึงใส่เบิดสมึงโกงกูขนาดบาทโสรตา
ว้า
จังใดก็ตามแต่ ไปเอาเงินมาคืนกูสาสต่อดี ถ้าเงินมาคืนกูบ่ได้ละก็เอาสิ่งของที่มันมีค่าสำคัญของกูมาคืนกู ถ้ามึงหามาคืนกูบ่ได้ จะทำยังไงดีเพื่อนนะ
กูนี่จะฆ่ามึงทิมและก็จับมึงทำเมีย
<laughs>
โอ้โหที่แรกกูกับบอใจเบิดดอกกูหอบเงินมาหอบเงินมาว่าสิบอใจ มาหอดห่างวิทโก พลว่าถูกใจถูกเงินมาที่นี่ถูกทุกวันกูซื้อจนเบิดเลยฮะ
จังได้ก็ตามแต่ไปหามาคืนกูสาโทรตา
พ่อจ๋า พ่อเป็นอย่างคือจังโศกจังเศร้าเด้อพ่อ
ว่าโจกบ่เจ้าจังไหนลูก บางทู่โศกเจียวของพ่อมันเอาเงินมาฝากพ่อไว้ตั้งแต่หลายปีก่อน ว่าที่นี่พ่อใส่เงินมันเบิดมันมาทวงเอาถ้าพ่อบ่ให้มันที่ฆ่าพ่อมันที่ข่มขืนพ่อ
มึงตายกับเขาเนี่ยโซรตา
แล้วพ่อเอาเงินมันไปใส่อย่างว่าจะพ่อ
อภิตาตา ลูกจะว่าจังสันนะลูก ดังคมคมนมโตโตมีแต่เงินของมันทั้งนั้นพ่อมาทานให้ลูกอ่ะ
พ่อจ๋า แล้วพ่อเสอมิตาตากับน้องเฮ็ดจังใดหรือว่าพ่อน่ะเสอมิตาตากับน้องไปรับจ้างเอาเงินมาใส่หนี้เพิ่นจ้ะพ่อ
โอ้อย่าลูกอย่าอย่าอย่าลูกอย่า ปรึกษาอีดีดีกว่าบลติดาลูกพ่อ
จ้าพ่อ
อีหล่าไปเป็นเมียเขาเนาะลูกเนาะ โอ้ยจอยพวกนี้ดีก็ได้พอจะเล่าเรื่องเป็นเมียสิเป็นล่มละมาริสาไปเป็นเมียเขาเนาะลูกเนาะ
พ่อจ๋าชูชกเท่ากะเท่ามาริสาบ่เอาดอกจ้าพ่อ
โอ้โห อวิตตาลูกพ่อ
ไม่อย่างแล้วพ่อ
เอาจังสิจะลูก
เอาใจ
อีหล่าไปเป็นเมียของเขาแต่นอลูกหรอ
ฮะ
บ่ได้หาลูกนั่งจกคออยู่นี่ลูกเอ้ย
ชูชกเท่ากะเท่า
จ้า
เหม็นกะเหม็นกุยกะกุย
<laughs>
พ่อยังเสียมีแต่ตาเอาผัวแบบนี้ที่พ่อ
มันอาบน้ำอยู่อาทิตย์ก่อนมันอาบอยู่ไปแล้วลูก
พ่อจ๋า อมิตาตาไม่อยากได้ผัวเท่าแบบนี้จ้ะพ่อ
ลูกสาวสามคนสิเพิ่งไปกับบ่ได้ จำเป็นเหลือเกินพ่อเอ้ย
พ่อ
จำเป็นเหลือเกินพ่อเอ้ยโซลตาเอ้ย
พ่อจ๋า
พ่อจำเป็นต้องผูกคอตายเพื่อหนีนี่
ไม่ได้นะพ่อ
ตายลงไปโซลตาเลยวะ
ไม่ได้ พ่อ บ่มีทางเลือกอะไรมีแต่ตาแล้วที่พ่อ
โอ้ มีทางเดียวเท่านั้นลูกเอ้ยเขาว่ามีเงินมีทอง
ฟังมีดากาตา มาคืออยากกะใจจิตอ่อน
วลธิดามาดิ
ดวงชีวิตขาดลงโป บัน
ความดันขึ้นเลยพ่อ
พ่อจ๋า
บ่คิดว่าเสียกมันสิขาดย่ำกิน
ตัวของฉันในคราวนี้เกิดมา20 ปีเป็นสาวแล้วสิได้
ยังทุกข์ยังซ้ำของงำพ่อของจีหาเมื่อ
ความลำบากต่างๆบิดาเป็นผู้เลี้ยงสาวน้อยได้คิดเห็น
คิดหอดเถ่าที่ตายไปเด้
พ่อ เสียสตาขีดเว้นนี่นางจองลักไอ
ผูกคอตายทางออกเดียว
ไปกับตาสู้ส่งตอบแทนเงินเดียว
มึงฟังพ่อเจรจาเรื่องโซลาตาเราเนี่ยกูจะย่ำโหเลยนะวะ
ถึงสิเสียใจให้ ต้องยอมทำเพื่อแทนออก
ให้พ่อตายซะดูเลย
มีแต่ตาแขนเธอลอง มาถอนทางระวังนี้ แม่นี่ให้สิคอยทนบอ พ่อจ๋า ขันพ่อว่าจังสัน เอามีแต่ตากับน้อง กะสิย่อไปเป็นเมียท่านชู้ชอกก็ได้จ้ะพ่อ
ลูกของพ่อ พ่อว่าที่ตาย อยู่ไปพ่อก็ที่ได้อาบน้ำให้พ่อตายซะเป็นอย่างลูกช่างกตัญญูต่อพ่อเหลือเกินย่อมเก็บอวัยวะเพื่อที่ตอบแทนบุญคุณพ่อ นี่ บักสู้ บักเพื่อนทุกข์บักเพื่อนยาก พ่อย่ำใดกูทุกข์กูยากย่ำนั้นพ่อมึง กูที่ยกลูกสาวของกูให้ไปเป็นเมียของพวกมึงมึงสิเอาบ่
โอ้
มึงบ่เอากูสิพาลูกกูหนี
ห้ามมันไว้หมอห้ามมันไว้
โอ้ เอาหมอเอา ตกลงหมอ
โอ้
เอาทันทีไม่มีข้อแม้วะ
ไปสนุกไปอยู่น้ำเขามันไม่เห็ดปูยี่ปูย่ำมึงไปดู
โอ้ตตตตตตต อมิตตาลูกสาวของโสรตา ช่างเสสดงดงามซะจริงๆนะเทวีนี่นะวะ มาจะเจอเทวีไปเป็นเมียของก้าขอจำหน่อยนิ่ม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 
หยุดดีนะท่านชูชก
เป็นยังมาเด็
ที่เราย่อไปเป็นเมียของท่าน ก็ย้อนว่าเล่า อยากสิตอบแทนบุญคุณของพ่อเล่าแค่นั้นล่ะจำไว้ซะด้วย
ได้ชุดไหมล่ะบอกไก่บอกไก่เนาะเบอร์ดี แรกๆก็พูดแบบนี้นะจ้าเทวีคนสวย เดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยวเขาใหญ่เดี๋ยวจะร้องว่าอีคืออีคือ
เขียว
เฮ้ยเพื่อน
เอ้ย
ว่าจังไดหมอ
เอาเมียของพวกเองมาเช็คอินดีกว่า
โอ้ให้เรา เพื่อนเอ้ย
ว่าจังไดหมอ
โตสิเลือกก่อนหรือว่าสิเฮาเลือกก่อนละหมอ
เฮาสบายสบายเฮาให้โตเลือกก่อนเลยหมอ
<laughs> ให้เฮาเลือกก่อนขอบใจหลายๆนะเพื่อนเพื่อนเอ้ย
ฮะ
ตัวของเรานี่ละมักอีน้อยๆหน้ากลมๆนมแบนๆนี่ซันเดย์เดี๋ยวนี้
เป็นหยังมึงคือมักหน้ากลมๆโตหน่อยๆนุ่มแบนๆว่ะ
เอา กันโตหน่อยๆ
เออ
มันก็จังอุ้มเขาที่หลับที่นอนไงสันหมอ
เขาได้มือนี่เขาข้อหรือเขาใหญ่
เขาไง
แต่เรานี่นะ มักแบบอวบๆมีน้ำมีนวลสันตัวหมอ
อ้าว มันยังโตคือสิมักแบบอวบๆล่ะเพื่อน
เอ้ามันจังได้อุ้มเฮาจังได้ล่ะ แห้งคืนเขาอยากๆอยู่
เพื่อนเอ้ย เราเห็นลูกสาวบักโสรตะคนนี้มันจังคือนางในฝันของเราเสียเหลือเกินหมอ
นางในฝันผู้ใดวะ
อ้าว ลำไยไหทองคำ
เอ้ย
น้องสาวคนสวยจ้า มาให้วิชูชันสัมผัสดูหน่อยสิ ว่าไหน้องจะทองคำจริงหรือไม่ <laughs> มานี่ โอ้
ชูชกแหลกกะแหละ
วาย ด่าแนวอื่นบ่เขียดทว่าแหล่เด้อ
มาที่รัก มาอุ้มพี่ซะดีๆโว้ย
อย่ามาไก่แล้วนะบักเทา
แอวยังดีอยู่เด้อ
ไปเธอเทวีอมิตตา กลับบ้านนะพี่ชูชกกับเธอที่รัก <laughs> ชูชกนี่ใจล้น เปรียบคือฝนนอแสนหา ได้เอามีตาตา ได้เอามีตาตา กลับขึ้นเมียงนี่นี่คือฟ้าเนาส่งพร จุงเอาแขนกำคอน
ไปแล้วนะบักเถ่าท่าลง
วาย โอ้ ได้ยังกับพวกเขียดซ้ำดาบาบักเถานะจ๊ะแม่จ๋า
แม่นบ่หมอ
จับมือดีๆมันไม่ชอบเพื่อน
เฮ็ดจังไหนล่ะหมอ
จับมือดีๆไม่ชอบใช่ไหมจ๊ะเทวีอภิตตาเลยวะนี่
วาย
อีหยังเนี่ย
เช็คไม้พี่สิ เช็คไม้พี่สิคนสวย
โอ้ยประทับใจ
เช็คแค่ยัง
จะได้รู้ว่าเขาใหญ่มีจริง <laughs> วันแล้วสวัสดีเสร็จด้วย ฝ่าวลวงลงเฮียนเอาไปเป็นเมียเพลงไฟไส้คนโกง เสียงคนเบาชาวเมียงพากันซาชูโชเถ่าชลา ได้เมียสาวนุ่มน้อยเพราะปานได้ดอกนางเมียง ตัวของนางบ่หูเลียง สีผ้าอุ่นนอลาจร แสนสะอ่อนเมียเพลงบ่าวพี่ชาย เออ ในยาม นี้ ไปเถิดเทวี
ขออนุญาตเบรกครับบัดนี้เพราะว่าทีมงานนะครับ